สวีดัสสวัสดีชาวมังสาทุกท่าน เย้ วันนี้ก็มาพบกับช่อง BEEDOH อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเองนะคะทุกคนก็ อันนี้ก็เป็น EP 1ของเรานั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ อุ้ย วันนี้ก็ลืมไปนะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ เป็น กาจากช่องกาโตะนั่นเองนะคะ อุ๊ยติดทำไมอ่ะ
นี่จะดูว่ามัน
นี่นะคะจากช่องกาโตะนะคะ
จะดูว่ามัน ทำท่าได้ไหม
อันนี้จากช่องกาโตะนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ จากช่องกาโตะนั่นเอง เย้ นี่นะคะก็แบบรูปร่างหน้าตาเจ้าบวรแบบนี้นะ เนี่ยใส่ชุดมากับ
เอ๊ะให้ลองมาดูท่าหน่อย
ไหนไหนไหนท่าไม่เห็นท่าเลย
มันไม่เป็น
โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้ดีกว่านะคะ ทุกคน มันไม่มี โอ้โห ทุกคนคือไม้ไกลมากโขบอก อันนี้คือแมป 1.18 นั่นเองนะคะ ก็แบบมาเล่นกันเยอะๆนะ เขาอัปเดตใหม่แล้วนะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะ 1.18 ก็มาเล่นได้นะคะ มาเล่นได้เลยนะ เขาอัปเดตใหม่แล้ว นี่นะคะก็จะมีดอกไม้สีขาวว้าว แล้วก็เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันเองกันเองนะคะ <laughs> เราจะไปตัดต้นไม้ดีกว่านะคะ ก็แบบ เวอร์ชัน18 ก็แบบมีอะไรให้เล่นเยอะเลยเนาะ มีกล้องส่องทางไกลด้วยเนาะที่รู้มานะแหละทุกคน ก็แบบก็เลยแบบ เกมก็แบบ ก็พี่กาโตะก็แนะนำเกมมาเนาะบอกว่าเกมสนุกนะลองเล่นไหมเห็นแบบเขา cast กันเยอะ อุ้ยมาตีทำไมวะเจ๊ละ3ดาวแล้ว ชอบตีอ่ะ ชอบตีจัง <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้เราได้ไม้ประมาณ6ชิ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต้นอื่นเลยดีกว่า นี่คือแล้วเราก็นึกว่าถ้ำทุกคนคืออยาก ทุกคนไปฆ่าแกะดีกว่า <laughs> อุ้ยทุกคนเป็นน้ำแข็ง มาดูตรงนี้สิกาโตะน้ำแข็งนะ เห็นปะ เดี๋ยว
ตัดไม้อยู่
ตัดไม้อยู่โอเคโอเค นี่ได้เนื้อแค่ชิ้นเดียวนะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็แบบโอเค ไปตัดไม้กันต่อนั่นเองนะคะ ตัดไม้สีน้ำตาลนะ โอเคค่ะ สีน้ำตาลนั่นเอง นี่นะคะ ทุกคนก็ เราตัดไม้ให้ได้1ชุดดีกว่าไหมเพราะ 1.18 ดึกแบบ ตอนกลางคืนเร็วมากนะคะ ทุกคนเนาะ พยักหน้า <laughs> พี่กาโตะบอก
พอดีเจ็บคอนะ
อ๋อเจ็บคอโอเคจะมืดแล้วอะ เร็วจัง
ยัง
นั่นน่ะทำไมเห็นท้องฟ้าเป็นแบบ สีแบบมืดๆอะเนาะ
หน้าจอคุณอาจจะพังก็ได้
หน้าจอจะพังอะไรล่ะอ๋อใช่หน้าจอ <laughs> มันเช้าอยู่เลยอะยังไม่มืด เอาทุกคนพี่กาโตะหาย ทุกคนพี่กาโตะอยู่ไหน อยู่ไหนอะ กาโตะอยู่ไหนอะ
อยู่ที่น้ำแข็ง
เอาแล้วไปทำไมน้ำแข็งไม่บอกกันเลยอะ
ทำไมต้องบอกโอ้โหตาย
โอ้โหมีถ้ำ ขนลุกมากเลยอะทุกคน เวอร์ชันนี้แบบขนลุกมาก เวอร์ชัน16ไม่ขนาดนี้นะ นี่เจอแล้วแหละกาโตะ ไหนบอกว่าอยู่ที่น้ำแข็งที่แท้เข้าถ้ำ แหมเนียน เก่งนะเราอุ้ยมีแม่น้ำแต่ถ้าแบบใครแบบสนใจอยากเล่นน้ำไหมคะ <laughs> สนใจครับผม ลืมไปเอ้ามันตั้งไม่ได้อะแล้วทำไมนะมันตั้งได้ งงมาก ที่ทรายมันตั้งไม่ได้แล้วทำไมนะมันตั้งได้เนี่ย นี่นะคะเราก็เข้า อันนี้คือถ้ำเหรอ ถ้าเดินไปก็จะตัน
คุณ BEEDOH ช่วยขุดทรายตรงนี้ด้านบนหน่อย
ขุดทรายด้านบนเหรอ
นี่แหละที่มันมีผงผงลงมานี่ขุดให้หน่อย
ไหนคะผงอ๋อเนี่ยเหรอคะ
ขุดเลยขุดเลย
เนี่ยเหรอ ว้ายว้ายว้าวตูดลูกฉันน่ะ ดีนะที่ไม่ตายอ่ะถ้าตายนี่ ไม่อยากจะพูด แหมหมีนั้นทุกคนอย่าตีนะเคยตีมาแล้วอ่ะ มันวิ่งตามแบบ <laughs> ตอนได้กลัวมากวิ่งหนีเกือบแทบไม่รอดชีวิตนะ <laughs> ทำไมเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ไปหาเนื้อสัตว์ให้หน่อย
เนื้อสัตว์มีเอาไหมเดี๋ยวให้นี้เดี๋ยว
หาให้เยอะ
อีกหนึ่งอันพอไหม
ๆไม่พอ
นั่น บายแล้วอยู่ด้านล่างอ่ะอยู่ด้านล่างนั่นเล่ เยอะเยอะมากไหม
อุ้ยทำไมได้ยินเสียงซอมบี้
มีซอมบี้แน่เลย ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วมีซอมบี้ ว้ายมีซอมบี้ แต่ที่เรายังไม่มีนะ แล้วสัตว์หายไปไหนอ๋อนั่นไงมีไก่ทุกคนแล้วว่า เราไปฆ่าไก่ดีกว่านะ <laughs> เราไปฆ่าไก่ดีกว่านะ ไก่คือเพิ่มหัวใจเยอะมากนะทุกคนนะสำหรับใครที่แบบไม่รู้เนาะไม่คือไม่ได้ไม่คือสำหรับใครที่แบบไม่เคยเล่นแล้วอยากลองเล่นเนาะ ไก่อะฆ่า2ทีก็ตายแล้วนะโอ้โหอีกตัวหนึ่งกลัววะเอ้ยฆ่าพี่ฉันกลัวฉันขอหนีก่อนละกัน แต่ยังไงก็หนีไม่พ้นอุ้ยมีวัววัว วัววัววัวข้าวภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคาว <laughs> ฆ่าเลยทุกคนวัวนี่หัวใจเยอะนะ อุ้ยทุกคนจะมืดแล้ว <laughs> จะมืดแล้วนะ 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 นี่โอเคไปดีกว่า กลัวมากทุกคนคือกลัวซอมบี้ เวอร์ชัน18 เกิดมาจะเห็นซอมบี้แล้วนะ แต่เรายังไม่เห็น <laughs> นี่ได้เนื้อแล้วได้ประมาณเนื้อไก่2เนื้อวัว2แล้วก็เนื้อแกะ2เอาเลยค่ะเนี่ยฉันส่งให้ปึ๊บ
มันค้างอ่ะ
นี่โทรศัพท์ค้างเหรอ
มันไม่มัน
มันบั๊กหรือเปล่า
เออมันบั๊ก
มืดแล้วอะ บั๊กแล้วเหรอ
มันบั๊กนี่ไงบั๊กอยู่เนี่ย
อย่าบั๊กนะอย่าบั๊ก อย่าไม่บั๊กแล้วแบบนั้นเห็นเดินได้
ใช่มันเดินแต่ดูเก็บหินไม่ได้อืม
ทำไมมันเก็บไม่ได้อะ ทำไมมันเก็บหินไม่ได้อะ งงไหม ทำไมเอาแล้วไปไหนอ่ะนั้นอ๋อนี่บอกอยู่ตรงนี้หินไม่มีทีอ่ะ
โอ้น่า เฮ้ยอย่าสิ
ไม่เห็นอะไรไหมเคยเห็นไหม
โอ้มันมืดแล้ว
มันบั๊กป่ะเนี่ยกลับมาเป็นปกติใช่
อืมไม่ เห็นแค่เนื้อแพะที่วาง
หรือว่าเก็บไปในตัวแล้วว่า หรือว่าเนื้ออื่นเก็บไปในตัวแล้ว
ไหน
เนื้อแบบเนื้ออื่นใช่ไหมเก็บไปในตัวแล้วแบบนั้นอ่ะ
เห็นไหม
อุ้ยแล้วอย่าตีสิดูตาย
อ๋อได้เหรอ
ได้แล้วตีอยู่เมื่อกี้อ่ะหัวใจลดเหลือ2ดวงเลยถ้า skeleton เข้ามาอุ้ยอย่าตีดูตาย
จะวางยาไอจะวางยาจะวางไฟ
จะวางไฟก็ไม่บอก
ก็เห็นเกะกะอยู่ตรงนั้นเอง
แหมเกะกะ <laughs> งั้นมีทรายมีทรายขุดเลยขุดเลย
ไหน
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะตี ขอละกัน
อืม
ตรงเนี้ยไม่ต้องอุดนะ
creeper อยู่ creeper อยู่บนหัว
อุ้ยมี creeper ไม่ขึ้นแล้วนะ ฉันไม่อยากขึ้นกับ creeper ฉันไม่อยากยุ่งกับ creeper ฉันกลัวมันระเบิดตาย ฉันจะอยู่ด้านในนี้แหละ <laughs> กลัวซอมบี้มาก
ทำไมไม่หาแกะอะฮะ
เกดก็ให้แล้วไม่เกี่ยวหลายชุดอยู่นะ
ใช่หมายถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อไอ้ขนแกะอ่ะ
อ๋ออยู่ในตัวประมาณ2 อันเอง
ทำไมไม่ไปหาล่ะคะ
ไม่เอาอ่ะ มันกลางคืนอยู่กลัว
อะไรไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
กลัวตายนี่แหละ ค่อยไปหาพรุ่งนี้เช้าก็ได
พรุ่งนี้เช้าอีกนานไงก็เลยต้องไปก่อนไหมล่ะ
้ พรุ่งนี้เช้าแป๊บเดียว มีหีบไหมจะได้เก็บของก่อน
สร้างเลยสร้างเลย
สร้างเลยนะ
อืม
นี่หีบเราต้องใช้นี้นะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บเยอะมาก ก็นี่ได้มา1 อัน ได้มา1 อันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ จากช่อง BEEDOH คนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ติดต่อ EP 2 นะคะ งูงี้งูงี้